มาแล้วนะครับ ปู่ GEK นะครับ วันนี้ทำขบวน 257 นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ปู่ GEK นะครับ ผลิตโดยโรงรถจักรที่รัฐเพนซิลเวเนียนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นำเข้าประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2507 ถึง 2509 นะครับจำนวน 50 คันนะครับ ตอนนี้ถูกตัดบัญชี ไปแล้ว 5 คันนะครับ เหลือใช้อยู่ 45 คันนะครับ แล้ววันนี้นะครับทำขบวนโดยปู่ GEK 4045 ครับ นี่นะครับจากรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ เป็นรัฐที่สำคัญของอเมริกาอีกรัฐหนึ่งนะครับ ก่อนที่อเมริกาจะประกาศ อิสรภาพ ก่อนที่จะมาสร้างเมืองวอชิงตันนะครับ ก็ได้ใช้รัฐเพนซิลเวเนียนะครับ ประกาศอิสรภาพจากสหราชอาณาจักรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็แน่นอนส่งปู่ GEK นะครับ ส่งเข้าประกวดที่เมืองไทยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับปู่ GEK นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ